กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งครับกับทางด้าน Editinglife Tutorial ครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับการสอนการใช้งานกับซอฟต์แวร์นะครับที่ชื่อว่า Armory Crate ใน TUF Gaming นะครับตัวนี้ที่ผมได้มาเป็นทางด้าน TUF Gaming F สิบห้า นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มี แปด core สิบหก thread ครับราคาประมาณ สามหมื่น กว่าๆไม่เกิน สี่หมื่น ครับผม โอเคครับการใช้งานมีติดตามรับชมคลิปวันนี้กันเลยนะครับ เมื่อกดลงมาเรียบร้อยแล้วมันจะบอกว่าการใช้งานของเราเป็นอย่างไรบ้าง เครื่องที่เราใช้อยู่ตอนนี้คือรุ่นอะไรนะครับ จากที่ผมได้มาคือเป็นทางด้านตัวนี้ครับผม อ่า Intel นะครับ Core ไอ เจ็ด หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ เอช นะครับ อ่า ซี พี ยู นะครับ เป็น สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับผม ทางด้านการ์ดจอครับเป็นทางด้าน NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti จี ดี ดี อาร์ หก ขนาด สี่ กิก นะครับผม ตรงนี้ครับ หน้าแรกเนี่ยนะครับ มันจะมีอะไรบ้างนะครับหน้าแรกเนี่ยมันจะมีเรื่องของการปรับแต่งต่างๆนะครับ อันนี้คือรอบของพัดลมนะครับ อ่า มีเสียงไหมนะครับ อันนี้คือเสียงนะครับ อันนี้คือพลังงานนะครับผม แล้วก็อันนี้คือ จี พี ยู นะครับ ซี พี ยู นะครับ แล้วก็อันนี้คือระบบระบายอากาศนะครับ ระบบความร้อนนะครับผม อ่า cooling นะครับ ถ้าเราปรับโหมดเนี่ย มันจะมีให้เราเลือกหลายโหมดมากเลยครับ มี Windows นะครับ อ่า Windows จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่า อันนี้คือ Silent นะครับ Silent คือเงียบนะครับอ่า Performance นะครับ Performance ก็คือมันจะสูงหน่อยนะครับ ถ้าเราเสียบปลั๊กเนี่ยมันจะมีอีกโหมดหนึ่งเป็นโหมด Turbo นะครับ อันนี้คือผมไม่ได้เปิดไว้นะครับผม อ่า การจัดระเบียบต่างๆ มันก็จะแตกต่างกันออกไปตามที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับ อ่า อย่างนี้นะครับผม ส่วนตรงนี้ครับเป็นทางด้านของ ซี พี ยู Status ก็คือ สถานะของ ซี พี ยู ในเวลานี้ครับว่าเราใช้งานเป็นอย่างไรบ้างครับ Frequency นะครับ เนี่ยคือเราใช้ไปประมาณ สองพัน ถึงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ประมาณนี้ครับ ไม่เกินนะครับผม การใช้งานอยู่ประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าผมเปิดแค่ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ต่อไปเป็น Memory ครับ Memory ตัวนี้ก็เป็น สองพันเก้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ให้แรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น สิบหก กิกนะครับ ตัวนี้นะครับผม อุณหภูมิของเครื่องตอนนี้อยู่ประมาณ สี่สิบสาม แล้วก็ Voltage นะครับ อยู่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบหก นะครับ เอ็ม วี นะครับ ส่วนตัวด้านการ์ดจอเนี่ยนะครับ ก็อยู่ประมาณ สามร้อย เท่านั้นเอง เพราะผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผม แล้วก็การใช้งานเนี่ยตอนนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ อุณหภูมิของตัวการ์ดจอครับอยู่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศานะครับ แล้วก็ Memory Size นะครับ Memory เนี่ยจากทางด้าน สี่ กิกะไบต์นะครับ ก็ใช้ไปประมาณ สี่ร้อยห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับผม แล้วก็ Voltage ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า สำหรับด้านนี้ครับก็คือเรื่องเรื่องของ Memory นะครับ ตรง Memory Storage เนี่ยนะครับ ก็คือสถานะของ Memory นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็มีนะครับเรื่องของ RAM นะครับ ตอนนี้นะครับ สิบหก กิก อย่างที่ว่าไปนะครับ ตัวนี้ใช้ไปประมาณ สามจุดหก กิก นะครับ อ่า แล้วก็ Storage ครับ พื้นที่การจัดเก็บข้อมูลนะครับ มีทั้งหมด ห้าร้อยสิบสอง กิก นะครับ ฟอร์แมตเรียบร้อยแล้ว เหลือ สี่ร้อยห้าสิบแปดจุดห้า กิกะไบต์นะครับ ใช้ไปแล้วเนี่ยประมาณ สองร้อยหกสิบสามจุดเจ็ด นะครับผม ก็เกินครึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับพัดลมครับเราพัดลมตอนนี้อยู่ประมาณ สองพันสองร้อย เงียบมากนะครับ แล้วก็ จี พี ยู ก็เท่ากันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราสามารถเปิดปิดได้นะครับ ในกรณีที่นะครับ เราทำงานพวกสายตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราไม่ต้องการที่จะไปกดลั่นโดนพวกปุ่ม Windows เวลาเราตัดงานอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะใกล้กันกับ ปุ่ม Z ปุ่ม C ปุ่ม V อะไรพวกนี้นะครับผม เวลาเราแบบไม่ได้มองสัมผัสเนี่ยมันอาจจะกดพลาดได้ เราก็สามารถไปกดตรงนี้ได้นะครับ กดเนี่ยเราก็จะกดตัว Windows ไม่ได้แล้วนะครับ ปุ่ม Windows ก็จะใช้งานไม่ได้นะครับผม โอเคนะครับ ส่วนนี้คือ Touchpad นะครับในกรณีที่ เราตัดงานอยู่เนี่ยแล้วมือเราไปโดนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะจะปิดไว้นะครับ เพราะว่าการที่ใช้งานเนี่ยบางทีเนี่ยมืออุ้งมือของเราเนี่ยจะไปโดนตัว Touchpad บ่อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดงานเราก็จะปิดไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้งานทั่วไปเราก็เปิดใช้งานได้ทั่วไปเลยจากตรงนี้นะครับผม โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของหมวดของเกมนะครับ ถ้าเรามีเรื่องของ library ต่างๆเนี่ยเกมต่างๆที่เราลง มันก็จะโชว์ตรงนี้นะครับผมอ่าหน้าแรกก็ถูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไป เรามาดูในโหมดต่อไปดีกว่าครับ โหมดต่อไปก็คือ driver นะครับ driver driver จะมีเรื่องของ System นะครับ เราก็กดลงไปนะครับ ใน System เนี่ยก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็มี Memory นะครับ จี พี ยู Saving นะครับอ่านี่คือผมใช้อัดตัวเดียวนะครับ แล้วก็ Lighting นะครับ Lighting คือการปรับแต่งของสีคีย์บอร์ดนะครับ มันจะมีอยู่ให้เราเลือกอยู่ประมาณ สี่ อันนะครับ มี Static มี Breathing มี Stop Stopping นะครับ แล้วก็ Color Cycle นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของสีหมุนไปหมุนมานะครับ เราก็สามารถปรับนะครับความเร็วนะครับของตัวแถบอ่าความเร็วของสีได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือ slow medium แล้วก็ fast มันก็จะเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ส่วนตรงนี้ก็คือหน้าจอนะครับผมอ่า ตอนนี้เราใช้ไปอะไรบ้างนะครับ มันจะโชว์ตรงนี้เลยนะครับ ถือว่าออกมาดีมากทำมาได้เยี่ยมเลยนะครับ frequency ประมาณนี้ครับ อุณหภูมิอยู่ประมาณ สี่สิบสี่ องศาครับ มันก็จะบอกเลยว่าเราตีไปเท่าไหร่ใช้งานยังไงนะครับ status นี้ถือว่าใช้งานได้เยี่ยมเลยครับ เราก็สามารถกด Record ได้เช่นเดียวกันในกรณีที่เราอยากจะรู้ว่าอ่าเราเล่นเกมประมาณนี้นะครับ มันใช้ ซี พี ยู เท่าไหร่ เราตัดงานประมาณนี้ เราต้องใช้ ซี พี ยู ประมาณไหนมันถึงจะวิ่งอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้มันจะตั้งค่าไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับผม อ่า โอเคครับ ต่อไปครับ ตัวที่สามก็คือเป็น Aura Sync นะครับ ตัวนี้นะครับ ในกรณีที่นะครับ เรามีเครื่องของทางด้านโน้ตบุ๊กหรือว่าเมาส์หรือคีย์บอร์ดอะไรที่มันเกี่ยวกับทางด้านตัวของ ASUS เนี่ย มันจะสามารถ sync ได้หมดเลยนะครับ เราสามารถ sync กับเครื่องตรงนี้ได้ โดยมันจะโชว์ตรงนี้ทั้งหมดเลยว่าเราสามารถ sync กับเครื่องไหนได้บ้างอะไรได้บ้างนะครับ อย่างที่เราเห็นตอนนี้คือมันจะมีแค่ เอฟ เอ็กซ์ ห้าศูนย์หก แอล ไอ ก็คือตัวที่ใช้งานตรงนี้นะครับ ก็คือ TUF Gaming F สิบห้า นั่นเองนะครับ ส่วน Aura Effect เนี่ยนะครับ มันไม่สามารถปรับได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มี driver นะครับ เราเป็นเครื่องของ TUF Gaming นะครับ เราไม่ใช่เป็นตัว Stick นะครับ หรือว่าตัวที่เป็น Zephyrus นะครับ มันก็เลยขึ้นว่า no driver available ก็คือไม่สามารถใช้กับตัวที่เป็นพวกนี้ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ตรงโหมดนี้นะครับ เป็น Game Visual นะครับ Game Visual นี่ก็มีเรื่องราวให้เราสามารถปรับแต่งได้เพิ่มเติมเยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้อุณหภูมิของแถบสีเราก็สามารถปรับได้นะครับ นี่นะครับเราก็สามารถปรับได้เลยครับร้อนกลางอุ่นเย็นครับไปหมดนะครับอ่าอันนี้จะเป็นเรื่องของ racing ก็คือความซิ่งครับอ่า อันนี้เราก็สามารถปรับได้จากคนพวกนี้เลยครับเราเล่นเกมแบบไหนเราจะได้แบบไงแล้วก็จัดไปนะครับมันก็จะมี performance ต่างๆ อย่างเงี้ยนะครับนี่คือการอ่านพวกหนังสือเวลาตอนกลางคืนครับมันจะลดแสงสีฟ้าของจอคอมให้เรานะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมอ่า สำหรับการดูหนังครับมันก็จะเป็นโหมดอย่างนี้ให้ เราสามารถปรับแต่งได้เลยครับ เอฟ พี เอส ครับเราเล่นเกม เอฟ พี เอส เราก็มากดปุ่มนี้ครับพอเรากดปุ่มนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถโชว์ของ เอฟ พี เอส แล้วก็แสดงการใช้งานต่างๆของ เอฟ พี เอส ได้ดีขึ้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับผมโอเคนะครับ อ่า ต่อไปอันนี้คือไม่มีนะครับ เพราะว่าเกมเรายังไม่ได้ใช้งานนะครับ อันนี้เราก็ปล่อยไปนะครับ ปล่อยให้มันวิ่งอย่างนี้นะครับ ต่อไปตรงนี้ก็คือการตั้งค่าโปรไฟล์ต่างๆครับเราสามารถสร้างได้นะครับ สร้างเพิ่มเติมได้จากตรงกดคำว่า create ตรงนี้นะครับผม อันนี้คือผมจะไม่สร้างนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็คือฟีเจอร์นะครับต่างๆ มีอะไรบ้างนะครับ ก็มีเรื่องของเกม detail ครับ พวกนี้นะครับเกมต่างๆนะครับ recommend เราต้องทำอะไรบ้าง เราต้องโหลดจากโปรแกรมไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะบอกอย่างนี้นะครับผม อ่า อันนี้คือเราไม่มีนะครับ สุดท้ายก็คือข่าวสารต่างๆนะครับ ตรงนี้ เราก็สามารถเลือกได้เลยครับ ดูได้เลยว่าในข่าวสารต่างๆของ ASUS เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เขาจะโชว์นะครับ Setting ก็สามารถเซตได้เลยครับเราจะเอา Setting แบบไหนนะครับ นี่นะครับ Aura Sync Game Visual Game Memory อะไรพวกนี้นะครับ หน้าแรกของเราครับจะเริ่มต้นจากอะไรครับ อ่าเราจะใช้โหมดไหนครับ TUF Gaming ASUS Theme ของการใช้งานนะครับ ก็สามารถใช้งานได้จากตรงนี้ครับ อัปเดตนะครับ about ครับ นี่ก็เป็นเวอร์ชันไหนอะไรต่างๆ ครับ ก็จะบอกตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือวิธีการใช้งาน Armory Crate ใน TUF Gaming ครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่สำหรับคราวหน้าสวัสดีครับ